แต่แล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับ ระหว่างดวงที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเป็นไงบ้างนะครับโดยรวมใช่ไหม ถือว่ามีอะไรที่ดีพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณศึกษาบทของเป้าหมายคุณให้เป็นครับพูดจาดีหน่อยมูเจ้าที่เป็นเพราะความรักให้เป็นครับลองดีพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุด2มานะครับเป็นไงบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหม โดยรวมนะครับก็ ถือว่ามีอะไรที่พอไปได้เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายหน่อยครับศีลห้าบริสุทธิ์แล้วก็จิตใจเข้มแข็งนิดนึงครับแล้วจะดีพอตัวเหมือนกันนะครับมาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุด3มานะครับเป็นไงบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหม โดยรวมนะครับมันอาจจะมีอะไรให้ drop อยู่บ้างนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงของด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องจิตใจเข้มแข็งครับศีลห้าบริสุทธิ์แล้วทำจิตให้โฟครับแล้วจีเองนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่จะดีชุดไพ่นะครับระหว่างดวงชุดที่1นะครับ2หรือ3ในสุดนะครับอาจจะขออนุญาต ตีไปที่ ชุดที่3เด่นสุดนะครับเพราะอาจจะไพ่เป็นดีเบี้ยวกว่า ชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงไลค์กดโปรดกดเป็นขวาเจนได้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องจานก็รบกวนกดติดตามช่องจานสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับได้ละครับผมอาจารย์จีพัชกรหมอนี่ สวัสดีครับ